สบายดีปะลุงสบาย ผูกกันคือเก่ากับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย อยู่ที่เฮือนครัวปะลุง เฮาอยู่ที่เฮือนครัวมื้อนี้ น้องมวยเพิ่นสิตำข้าวปุ้นไปสู่หลานสาวกินปะลุงเอ้ย กำลังเอามาแหละปะลุง
ใจบ่าวบุญเพลงเสียงจิบหายเด้
ฮ่ามากินตำข้าวปุ้นแล้ว
บุเพชรกับบุเพชรโพดของผิด เราจะลืดอยู่ใส่เป็นกำกะ
น้องมวยเพิ่นจมยังน้องมวยบาดนี้
โอ้โหเลย จมูกพริก
พริกบ่เผ็ด
เฮ้ย มา
ป้าใส่เมทูด้วยปะลุงเอ้ย
อันนั้น ผักบัวช่อยช่อยลงแล้วก็สลางของกันกะ
น้องมาด้าพ่อนดูน้องมาด้า พ่อนให้ปะลุงเบิ่งดูอุ้ยขึ้นแล้วน้องมาด้า น้องเดือนเพิ่นก็ใส่เมทูคือกันปะลุง
ไม่ถูกอีหลาอยู่กระตาโหลดนะนะ
เป็นสิลูก
ป้ามันมาสมบูรณ์
สบายดีพี่น้อง
น้องเดือนเอิ้นปะลุงกิน กินตามข้าวปุ้นน้ำดูเอิ้นอะไร
บายลูกมากินตำข้าวปุ้นน้ำกันเด้อแซ่บแซ่บ
เก่งอะลีน้องเดือนนี่ปะลุงเอ้ย มากินข้าวปุ้นน้ำตำมากินตำข้าวปุ้นน้ำน้องเดือนวันนี้นี่
เฮา แล้วคือบอกไม่เอาหนึ่งไม่เห็นเขา
กินก็กิน
ก็คือบอกเอา
เอามาบอกไว้สบายดีป่ะลุง
เอาเอา
ตั้งโต๊ะไม่นั่งเลย
แม่ ก็คือบอกเจ้าคือ
จะเป็นอะไรจักแสบจักงู
เดี๋ยว
สีมือน้องมวยปะลุงเอ้ย
นี่นี่นี่
ป้า
บอกพอไปเห็นไหนเลย
ของพอเพชรของ
พ่อมาใจป้าให้นี่ เฮา
ผู้น้องเดือน
แซ่บพี่น้อง ที่เมื่ออันตะหมอย ใช่แม่จ้าจัน
เรากิน
บ่มาละ บ่มากินตัวกระปุกนะ ห้วย จานจานอยู่
ผู้น้องมันดา เพิ่นก็อยากกินปะลุงเอ้ย ขอกินน้ำเอื้อยแน่ๆว่าซั่น
อยากสมหด
ป้าทานเต็มมือ
อ้าสสีกระปุ่นจนเปลี่ยนสี สังเกตเบิ่งมักพริกพวก
บ่เผ็ดเจยเนาะ
ใส่มักพริกดิบนั่นได้นี่จังเผ็ด
อืม
ปนพริกดิบสามหน่วยจังได๋รู้สึกว่าเผ็ดแน่
เผ็ดได้ผิดดิบ
อืม
น้องพอมาน้องเด้อ
มาเถอะ เห็นแล้วบัดนี้
ป้าธรรมดาขันนะปะลุงเอ้ยขันข้าวปุ้น
กินผักในร้านจะแซ่บ
อ้าสิกินหมดอยู่บ่ปลาลุงเอ้ย แซ่บบ่น้องด้า แซ่บบ่
แบบความเหมือนกินแบบคือว่าสิกินเบิดบอกกัน กินเบิดก่อนบอกความหวมก็แล้วแล้วนะพี่น้อง
ให้เพิ่นกินไปก่อนปะลุง หมาควันก็ยังอิ่มอยู่
อิ่มอกอิ่มใจบ่บอกกัน
เมื่อได้เพิ่นบ่อิ่มอกอิ่มใจเพิ่นก็นอนจนบ่หลับ บ่ลงฮอดคลิป
ไปจ้ะ
ในติ๊กต็อก
สบายดีพี่น้อง
มาเพิ่นเพ่งปะลุงเอ้ย เพิ่นหาก็มาแต่ทำธุระของเพิ่น
มีพ่อด่า ของไฟแหละ ของเด็กน้อย ไม่ไฟ
ไม่เฮาดิ
เดือน
มันได้เห็นหน้าติบเขาแต่บ่กิน
โอ้ กินข้าวปุ้นกับเขากินข้าวกับเขาอ่ะ
เสียงว่าบุญเพ่งสู่ ขออนุญาตนำบ่ขอเว้าสู่อับเมื่อกี้นี่ เสียงตรวบโลด
มันแสบเด้
ถ้าเอิ้นว่าบ่ต้องใส่ยำบ่ต้องยำบ่ต้องหยัง มักพริก
ถ้ากินบ่บุญเพ่งนี่โอ้ยได้ใจคัก
มันแสบ
เสียงตรวจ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 โลด
เออห่วย
มันสิแสบกินแล้วพี่น้อง
ใหญ่บ่ได้บัดนี้
อ้าวเกิดหยังขึ้นกับน้องมวยบาดนี่
อู้จองไว้ ใหญ่ไปดึงไว้
มันด่ากับปะเนาะ
พูดพ่อนี่น้องมาด้ากับเต้นน้ำอีกปะลุง
กินแบบให้โลกจำ
บายดีป้าลุง
สังเกตไปที่มือน้องมาด้าปะลุงเอ้ย
เป็นกระปุ่น ปลาลู
อืมหยอกกับปลามวยเพิ่น
เมื่อวานนี่ใช้งานเพิ่นบ่ได้เด้อพุ่นนี่เด้อ
สลัดบ่
เออคนน้ำอันนี้ไปหาขวดเอาเงินมาหาพันไหลเอาเลยตุกละพันกี่
เพิ่นกิน
โยกไกให้หมูโย่ปะลุงเอ้ย
เพิ่นกินนมเบิดแล้วเอาขนมต่อบ่
อืม
อืม
นะ อืม เปื่อนเลยเนาะ
เป็นหยังน้องด้า น้องด้า เจ้าเป็นหยังเปื้อน เปื้อนบ่ เปื้อนแล้วเจ้าบัดไปอั่น ไปคั่นเนาะ ให้น้องจันไปล้างมือให้ในน้องจัน
เปื่อนคือเก่า
เลยบ่ได้ล้างซะ
ไปเบิ่งอยู่พู้นแล้ว
ตักมาได้ก็ถือ
ปะลุงเอ้ย น้องมวยนี่เพิ่นใส่อันไม่ถูซองใหม่เลย
ต้องใส่ซองใหม่ก็รู้ว่าใส่ได้ไหมเดียวเมื่อกี้บ่คืน
คือสิแซ่บขนาดเลย ใส่ซองสูตรไปละเพิ่นนะ คือแซ่บขนาด
ทั้งมือทั้งยังหลดนะ เอาไปอีกคนหนึ่ง ขอบคุณจ้ามัน
ว้าย แล้วลูก
อยู่เฮือนแม่น้องเดือนปะลุงเอ้ย
มีแต่เครื่องปลูก
กินกับถี่โลด สังเกต นานพักเพิ่น ผักบงเบิดก็ไปเอา บ่อนน่ะเลยปะลุง ผักบง เครื่องปลูกของพังเพิ่นหลายขนาดเลยแม่น้องเดือน ขยันจิเปงเลย อืม ผักบัวก็งามมาสิงาม ผุนผักกาดก็ได้
ปลูกพอได้กินพี่น้องเอ้ย
ทุ่งไร่ทุ่งนาทั้งนั้น
พ่อบ่ได้ซื้อ
ไม่จะไม่สนกันสิ
แม่น
ขนาดนี้ปลาหมึกตำใส่น้ำเนาะก็สิผักเนาะ
แม่นปลาหมึกอุ้ยเข้ากันขนาดได้นี่
ใช่ ตำใส่กันกับข้าวปุ้น ตัวสุดยอดจ้ะ
เป็นหยังน้องมาด้า เจ้าเป็นหยัง
วันอยากสม
โอ้เจ้าก็ใส่ไม่ถูกคือกันอีก
จริงไหม ป้าว่าบ่เผ็ดกินไปกินมาคือเผ็ดหาย
ผุนมาบุญเพ่งเพิ่นเฮ็ด
ตาเศร้าแล้ว
มื้อเช้านี่ป้าลุงเอ้ย เฮาน่ะบ่มีแนวกินพากันไปอั่นบักต้นพร้าว <laughs> หาของกินที่มันง่ายๆป้าลุง
เห็นอะไรแบบนี้ได้แกงบ่
ยังบ่ทันแกงซ้ำ
บูจักยังเห็ด
มื้อแลงว่าสิไปเอาไก่มาแกงใส่ว่ะ
อืมสุดยอดได้แกงจะไก่ มื้อแรงครับเบื่อกินนะพี่น้องเอ้ย อยากจะแกง
กินแกงไ
ให้จะแกง
อยากแกง
ก่ว่ะ
เป็นอยู่บ่
หึ
เอามาให้แม่น้องเดือนแกง
อ๋อ
<laughs> โยนให้แม่น้องเดือน
น้องมวยเพิ่นบ่ บ่เคยแกงจักเทื่อเนาะ
สิมาคั่วดอกไก่กันเนาะปะลุง
แกงคือกันกับใส่อันคือแกงมาม่าอีกแล้วแต่ถ้าใส่ไก่
บ่เคยกินบ่เคยเห็ดโดยบ่เคยกินเทื่อหนึ่ง กินอยู่เฮือนพ่อใหญ่
มาแก้กันนะเขาจะมีไก่
ว่าบุญเพ่งสิจัดให้ เพราะว่าฮอดนี้ก็สมมาพระควรแล้วปะลุงก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้ ก็สิได้ จะได้กระเพาะกันโอกาสหน้าปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญ บ้านนาเด้อปะลุงเด้อ
สบายดี
สบายดี